สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2567 นะครับผม มีเสียงดังในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าร้านยายน้อยอยู่ตรงข้ามกับวัดนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อบุญนะครับ บุญบ้านเพิ่นนะครับท่านผู้ชม ตอนเย็นมีรำวงนะครับผม มื้ออื่นหมอลำคณะใหญ่นะครับ พรุ่งนี้หมอลำคณะใหญ่เนาะพี่น้อง เอาพามาหายายน้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาฝันแม่นนะครับ 81 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม 81 ตรงๆ เอานะครับ ต่องวดยายน้อยจะฝันดีบ่หรือจังใดนะครับ เพิ่นยายน้อยเพิ่นยากอยู่ร้านนะครับ บ่มีคนอยู่ร้าน เดี๋ยวจังไปคุยนำเพิ่น จังไปคุยนำกันนะครับท่านผู้ชม <coughs> มา เพิ่นจะฝันต่องวดบ่หรือจังใดนะครับ อ่ะครับท่านผู้ชมตามยายน้อยไป ร้านเพิ่นยุ่งอยู่ มุมนี้ก็ได้ยายน้อย เฮามาพี่ทั้งในร้านพี่ เออ <laughs> งานบุญ มื้อนี้งานบุญ
งานบุญแม่เอฟซีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับยายน้อยครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอางวดที่ผ่านมายายน้อย
บ่าวเฒ่า มั่นใจ แต่ว่ามั่นใจตัวนี้ แต่ว่าก็ว่า
เนาะ
แต่ว่าบ่บอกซื่อๆ ว่าน้องเพิ่นฮ้องยามมื้อเช้าก็บ่บอก แม่แหม่มเว้าถืกแล้วที่ว่าพระ หน่อยนะ แม่น้อย เดี๋ยวเขาจะบอกหลายคลิปเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าตัวยายน้อยถืกอยู่ เอฟซี ยายน้อยถืก 50,000
โอ้
แต่มั่นใจ
ยายน้อยถืกหาม
เพราะว่ายายน้อยก็ที่ว่ายายจอยแม่นบ่
เดี๋ยวยายน้อย บ่าวเฒ่ามีค่าน้ำใจ ไม่ให้ค่าขนมหมูอ้วน
เออ เออ
บ่าวเฒ่ากะ
ลูกชายเจ้าอีกแล้ว
อะไรดอก อ่ะ เอายายน้อย
บ่ได้หลายปานใด
บ่ได้หลายยายน้อย ได้ตะ ผมบ่ได้ตัวนี้ ได้ 90
ไปยังเราจังสิบ่ได้ เดี๋ยว
เอาหมูอ้วนมา เอาหมูอ้วน อ่ะ สวัสดี ขอบคุณ ขอบคุณ
หันหน้าไป
หันนี่ หันมานี่ลูก ครับ
ครับ
หัวคือแดงเถอะลูก
สงกรานต์
สงกรานต์บ่ลูก <laughs> อ่ะ ไว้หมูอ้วนซื้อขนม
ไว้ให้หลานซื้อขนม
ครับผม
อันก็บอกว่าเลขตัวนี้ที่ยายน้อยซื้อเลข 86 แล้วแม่นบ่นกบอก
ครับ
68 แล้วนะ ยายน้อยมาฝันว่าไปเล่นเฮียนญาติหลังสี่แยกที่ว่าเด็กน้อย สร้างอะนะ
แม่น
เออ บาดเด็กน้อยไปเล่นอยู่ทางหลังคามา มันก็มาอันขึ้นทางหลังคาเขาเจ้าจังซั่นว่าซั่น
ครับ
ยายน้อยว่า มันต้องแม่น 81 นะ บ่ 81 ก็ 80 ตัวยายน้อยเล่นหลาย
แม่น แล้วก็เอฟซีก็ว่าแม่หมูตีที่พระน่ะ
ถืกแล้ว
เก้าวนเนี่ย วนเป็นมีศูนย์
หัวมันมีศูนย์
เออ เป็นเก้า
90
น่ะ คันตีเนาะยายน้อยเนาะ เฮาพันตี เฮาตีตัวใดบุมื้อนั้น
เฮาตี 68 เพราะว่าหัวห้าหัวหก
หัวห้าหัวหก
เออ บาดนี้ยายน้อยว่ายายน้อยก็ฝันแล้ว เดี๋ยวจะฟังอีกสักเกินเอฟซี
อ่ะ เอาเล่าฝันให้เอฟซีเพิ่นฟังก่อน
อันที่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งซี้
ครับ
ลูกนี่คือโง่แท้ เอาที่อยู่ศาลเพิ่นว่า พ่อสิซอยลูกจนสุดวิถีทางที่ลูกที่สิสบายขึ้น
ครับ
เพราะว่า ยายน้อยนั่นจิตใจมันบ่ค่อยสงบ เอฟซี
ครับ
เพราะว่าแฟนมันมาอยู่นำพ่อที่อยู่นั่นเพิ่นบ่ต้องการให้เฮามีคู่
ครับ
แต่ว่ามันวิบากกรรมของเฮา มันมีคู่อยู่แล้ว เฮาก็ต้องอยู่กับผัว
ครับ
คือพ่อเพิ่นเป็นคนบริสุทธิ์ เพิ่นบ่อยากเฮาจังซี่นะ
ครับ
เอฟซี
ครับ
เมามันก็ต้องอยู่แม่นบ่ แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกแล้วล่ะเมื่อคืน เดี๋ยวแต่ฟังอีกก็น้อย เอฟซีบอกเอาคักๆ บาดนี้
เพิ่น
ครับ
ให้ยายเก็บไว้ ให้ยายเก็บไว้ลูก
เออ แม่แจกแม่บอก
ค่อยเอาลูก ค่อยเอาลูก
บาดนี้ เออ
มีงานบุญ
มันเป็นงานบุญเนาะ เอฟซีเนาะ
ล้าน ล้าน
ยายน้อยก็ฝันต่องวดแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยวจังบอก เดี๋ยวให้มื้อบุญแล้วก็ให้แม่หมูมาสิบอกดอก
ครับผม
บอก
อันนี้คร่าวๆ เท่าใด ตัวใดตัวใด
อันคร่าวๆ นี่คือตัวนี้เพิ่นว่าจังซี่เด้
ตัวใด
เพิ่นบอกว่าเลขเนี่ยจังได๋ก็บ่ถิ่ม 8 เด้ บ่าวเฒ่าเพิ่น
บ่ถิ่ม 8
บ่ถิ่ม 8 เพิ่นว่าบ่ถิ่ม 8 ยายน้อยว่า 8 มันก็มา 8 อยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ แต่เลขก็สิมี 8 คือเก่าเด้
นะคะ
ฮะ
งวดวันหนึ่งก็มา 81
81 ตรงๆ เลย เพิ่นว่าจักสิให้ลูกให้จังได๋ เพิ่นว่าจังซี่เอฟซี จักผู้ใช้พ่อให้จังได๋ พ่อก็ส่งเขาไปบอกให้แล้ว ลูกคือว่าลูกอยากวิดหนี้วิดสิน ลูกคือบ่เอา เพิ่นก็ว่าแค่นี้ เดี๋ยวแม่ พ่อกับแม่ให้ลูกแค่นี้ก่อน
ครับ
เออ มึงอย่าลืมเด้อ บาดเพิ่นก็ยกมือเฮ็ดจังซี่ให้เบิ่ง
จังได๋ยายน้อย ยกมือจังได๋
เพิ่นก็เอาค้อนเกี่ยวกันนี่แม่
ครับ
เพิ่นเดมือจังซี่ให้เบิ่ง เฮ็ดจังซี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เอาเฮ็ดจังซี่ คือเฮาพายเรือนี่แม่หมู
ครับ
ลูก แล้วยายน้อยแล้ว เอาแม่หยังมาพายเรือหยัง บกบ่มีน้ำ เพิ่นก็ว่าไปกันเด้อว่าซั่น มันแจ้งแล้วก็เพิ่นสิไป
ยายน้อยคิดว่าเป็นตัวใด
ค่ะ
ยายน้อยว่า 8 สิมาอีกเด้
8 สิมาอีก
8 สิมาอีกเด้ จักสิ 8 หยัง หุบไว้จักกันสิบ่ทันได้บอกดอก
เอา
เอาก็บอกเอฟซีก่อน เพื่อเพิ่นจะไปจอง
เดี๋ยวหลังงานบุญเดี๋ยวมาใหม่
จะมาอีกก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกมานี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวคุยกับบ่าวแม่ คุยกับบ่าวเฒ่าก่อน
เดี๋ยวให้ลุงคุยกับยายก่อน
เออ บาดยายน้อยเลยว่า เอ้า เจ้าคือฟ้าวไปเลยพ่อกับแม่ ผู้เมียเพิ่นก็พายแต่เรือให้เบิ่งจังซี่
ครับ
สิว่า 84 บ่ เอฟซี
84 84
เพราะว่าแม่ใหญ่นั่นเราบ่ทันได้เฒ่าดีแม่แหม่ม
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็เว้ากันซื่อๆดอก
เอา ปู่บอกเป็นผู้เฮ็ดมือ
ผู้ผัวปู่นั่น ปู่ผู้ชาย
ผู้ที่เฮ็ดมือ ผู้ใด ผู้ใด
เป็นผู้หญิง
ผู้ที่เฮ็ดมือไหม
เป็นผู้หญิงเด้
แต่ว่าปู่มาบอกจะบ่มีเก้าบ่
จักแล้ว เพราะว่าเพิ่นเว้าว่า สิให้พ่อบอกจังใดอีก เพิ่นว่า พ่อคือบอกลูกคักแท้ ลูกเป็นหยังก็บ่เอา ลูกคือว่าอยากวิดหนี้วิดสิน เพิ่นว่าให้ยาย
ครับ
พ่อมางามแต่ห้าชั่วใส่กันนี่
อ๋อ
ต่อไป
เอาล่ะ
จะบ่มีเก้าบ่ ปู่เพิ่นว่า
จักแล้วเลขสามตัวเขาจึงเขียนให้เพิ่น รอมื้อบุญแล้วเกิน อันมาขายของก็ได้เอฟซี
เอา ยายน้อยขายของ
รอแป๊บเดียว
แป๊บเดียว แป๊บเดียว รอยายน้อยก่อนพี่น้อง
รอให้แม่น้อยไปขายของ
พายเรือเพิ่นก็ควักจังซี่นะ ก็ควักจังซี่ ยายน้อยว่า เพิ่นควักอีหยัง กูคือยืนเว้าอยู่จังซี่ได้ ที่จะว่ายายน้อยเว้าบ่ม่วนเด้อ
ครับ
เอ้า เอ้า ว่าซั่น ยายน้อยว่าพายเรือหยังก็บ่มีน้ำ เอ้า เพิ่นเลยว่าคนวิเศษพายอยู่ไสก็ได้ บ่เกี่ยวกับน้ำ เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ว่าแค่นี้ เมียเพิ่นเป็นผู้เว้า บาดเพิ่นก็เลยว่า ผู้ปู่เลยว่า โตนั้นมาเว้ากับพ่อ ว่าโตอยากวิดหนี้วิดสิน
ครับ
ก็บอกจนปานนั้นโตคือบ่เอา เอาทั้งทหารไปให้
ครับ
ทั้งทหารไปให้ ทั้งกุมารทองไปให้ ลูกสิเอาจังใด แต่ว่ายายน้อยก็ยังว่ายายน้อยมักเลขนก ยายน้อยยังว่าอยู่บ่มักปานใดเลข 81 80 นี่ เจ้าก็
ยายน้อยให้ ยายน้อยให้เป็นตัวกัน
เออ
ยายน้อยว่า 80
81
81 เด้อนะครับ ยายน้อยว่าเป็นหยังคือ 81 เด็กน้อยอยู่เทิงหลังคา
บ่ต้องกลับ ยายน้อยก็ถิ่มตรงๆ เลยแม่
เอางวด
บ่กลับเลย
งวดนี้มักตัวใดยายน้อย
งวดนี้ติ
นี่ครับ 8 ตัวไหนก่อน
84
84 โอ้ ยายน้อย ยายน้อยมัก 84 เอาท่านผู้ชม แต่ว่า 84 นี่เป็นเลขไม่ยากเด้ยายน้อย
แม่นอยู่
ท่านผู้ชม แม่น้อยเพิ่นกระซิบบอกว่า
แต่ว่าเฮาอันนั้นเพิ่นมาแล้ว เฮาก็เว้าว่า
ค่ะ
เฮาก็บอกว่าผู้หญิงน้ำ 8 น่ะนะ แต่ว่าคันว่า 9 89 แต่ว่ายายน้อยขอบอกเด้อ
ค่ะ
เลขนกกับเลข 869 นี่กับเลขนก 86 อย่าลืมซื้อ มันจะมาอีก เห็นบ่ เห็นบ่แม่หมูจะเว้าบ่ เขาเว้าบ่ผิดดิ
จ้ะ
90 เฮาให้ว่าซั่นบ่ออก เห็นบ่
งวดที่แล้วเนาะ
เออ มาออกงวดรุ่นอีก เห็นบ่
งวดนี้นะคะ
ถิ่มเลขสิ ซื้อเลขนก 86 น่ะ ถิ่มไว้แน่ มันว่าต่ำดากเฮาคือ 90 เนี่ย
เอา 84 ตัวเดียวไปยายน้อย เอาจะบอก 989 พุทธปู่เพิ่นมาบอก
โอ้ เป็นเก้าเด้ 498 คือเด้ เอฟซี
สี่
เอา 4 มาเป็นหลักร้อย 498 แล้วซื้อลอตเตอรี่
498 หรือ 489
489
เอา 489
489
ยายน้อยว่าเอาเป็นนี่ก่อนพี่น้อง
เออ
เพราะว่ายายน้อยมัก 8 ผู้หญิงมันมาน้ำ 4
44 ก็ได้เด้อ
แล้วกับ 9 น้ำปู่
เออ
เอา 489 ตัดเอา 48 เนาะยายน้อยเนาะ
เอา 44 เพิ่นนำแน่เลขเป่า อ่านมาเป่า
เดี๋ยวจังมาย้ำให้เพิ่นอีก
แม่นแม่น
ร้อย
เสียงอันนี้ดังค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ ยายน้อยว่าที่จริงว่ายายน้อยมัก 48 แต่ว่าปู่มาบอกเด้ ปู่ว่าจะ ปู่มาบอก ปู่ต้องเป็น 9 เนาะยายน้อยเนาะ เอา เดี๋ยวรอแล้วงานบุญก่อน <laughs> ยาก มื้อแลงก็มีรำวง
มีรำวง มาเด้อ เอฟซีเด้อ
มื้อแลงรำวง
รำวงกับหนัง
หนัง มื้ออื่นนี่เป็นหมอลำคณะใหญ่
คณะใหญ่คณะซ่านเล่า
ซ่านเล่า มื้อวันที่ 3
3 เขาเจ้าจ้าง 200,000 หมดเด้อ
บ่าวเฒ่า
250,000
บ่าวเฒ่าบ่ได้มาดอก ต้องไปหาหมอแต่ตี 4 วันที่ 4 ไปรับยายายน้อย
อ้าว สามีได้อะไร
ได้อะไรลูก โอ้ ได้เค้ก
มาอยากไปเอาของ สำหรับเอฟซี โชคดีทุกคนเด้อ ผู้ใดถืกนำยายน้อย ยายน้อยก็ดีใจนำเด้อ
เนาะ มาย้ำยายน้อยก็ย้ำคักนี่ ฝันได้คัก ฝันเห็นบ้านหลังนั้น ยายน้อยว่าบ้านเลขที่เพิ่น 80 แต่ว่ายายน้อยว่าเด็กน้อยอยู่ทางหลังคา มันต้องขึ้นเป็น 81 แล้วก็ปู่ลาวก็ให้ปริศนาแม่นเด้ แล้วว่าไอ้นกยังก็
นกห้าหกตัวบินรอบหัว
บินรอบหัวแล้วว่า คันคิดว่าปูน้ำปูเป็นเก้าเนาะ เพิ่นก็ว่าบินรอบกลมๆ
มื้อเช้าเพิ่นว่าสิล่ะเอฟซี มีคนถืกนำบ่ล่ะ เจ้าไปบอกตัวใดเพิ่นน่ะ ไม่ได้คนบอกว่า ว่ามีแต่แม่แม่มาแล้วบอก 90 ก็น่อยก็ว่า 69 สิบอกอีกบ่เนาะ ตอน 3 มันว่าสิล่ะเอฟซี
เอาจังรอ เดี๋ยวแล้วงานบุญจะมาหายายน้อยอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณยายน้อยครับผม เอา
ค่ะแม่น้อย
ยายน้อย ผู้ใด แต่ว่ายายน้อยมัก 48 ให้เพิ่นไว้หางเดียวก่อน จังมาอีกทีหนึ่ง ถ้ามักเบิ้ลคือ 44 นะครับพี่น้อง 89 48 ตัดเอา แต่ว่ายายน้อยว่ามี 8 นะครับเนาะ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องจังมาหายายน้อยใหม่ เสียงดังนะครับงานบุญ สวัสดีครับ